สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินส้มตำข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ ข้าวเหนียวจินหนึ่ง <laughs> มื้อนี้จินหนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบทั้งเพจแล้วก็ YouTube ด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ มากินกันเลยค่ะ จินตำส้มตำจินขูดเอาเนาะจ้ะผักก็มี ผักชะอมแล้วก็ ถั่วพูใบบัวบกเนาะจ้ะเนาะแล้วจินก็ เอากากไก่มานำได้พี่น้อง กากไก่จินเทไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ จินใส่กากไก่น้ำจ้า มากินกันเลยค่ะ มาจ้ะมาพี่น้อง โอ้ยถั่วพูมา วันนี้กินข้าว <laughs> มื้อนี้กินข้าวจ้าบ่ได้กินทุกมื้อกินขนมจีน อืม ผักชะอมงามๆเลยจ้ะเนี่ย กินผักเหม็นอีกแล้ว ส้มตำข้าวเหนียวกากไก่เข้ากันได้พี่น้อง อืมอืม ถั่วพูก็เข้ากัน ใบบัวบก พริกสิบเม็ด ตำพริกตัวนี้พี่น้อง ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เขาก็ติดมือ กากไก่ เห็นชะอมเราคิดถึง ชะอมบานมนเลย <laughs> ชะอมบ้านแฟนจิน <laughs> คือสิบ่มีหนามว่าบ้านมนน่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คนใดที่ติดตามมนอยู่ก็คือสิฮู้เนาะ จินเลยอยากได้อยากได้ชะอมบ้านมน คือสิบ่มีหนามแม่พี่น้อง โอ้ยซ่อนก็ได้ แต่ว่า คนใดที่ติดตามจินที่บ่ฮู้ว่า อ่าจินมีแฟนเนาะแฟนเป็นทอมแล้วก็มีช่อง ชีวิตคนไตในต่างแดนเด้อจ้ะเด้อไปเข้าไปติดตามมนนำเด้อจ้ะ คือบ้านเขาเนี่ยแบบทั้งเห็ดทั้งผักเนาะพี่น้องเนาะเขาไปติดตามมนเบิ่งเด้อจ้ะคนใดที่ยังบ่ติดตามมนน่ะที่มาติดตามจินแล้วบ่ทันได้ฮู้จักกันนะคะ ช่อง ชีวิตคนไตต่างแดน แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะ หึ หึ จินเลยอยากสดน้ำ อืม อืม บ้านมนนี่เขาหากินง่ายนะพี่น้องมีทั้งเห็ดมีทั้งหยัง ชีวิตคนไตในต่างแดนเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่ติดตามจินยังบ่ฮู้จัก แฟนจินมีช่องค่ะชีวิตคนไตในต่างแดนจ้า <laughs> หรือว่า เอฟ ซี ที่มาจากช่องมนกะจินก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าตามจินมาให้กำลังใจจินเด้อค่ะ <laughs> จินเพิ่งเฮ็ดช่องเนาะจ้ะเนาะ จินก็จะพยายามเฮ็ด อืม กากไก่นี่ เข้ากัน อืม ส้มตำกับข้าวบ้านๆกับข้าวแบบคนอีสานเฮาเนาะจ้ะเนาะกินได้ตลอด สำหรับคนอีสานก็ แซ่บที่สุดแล้วเนาะเมนูนี่ ส้มตำ อืม อยากซดน้ำ อืม พอแล้วจ้า คลิปนี้จินกับพ่อสามีเนาะจ้ะเนาะกินส้มตำจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะจังใดก็ซอยๆเป็นกำลังใจให้จินซอยๆกันไปพี่น้องเนาะ ไปละจ้าขอบคุณค่ะ